รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับมาเช่นเคยค่ะ ในรายการ Update Thailand ค่ะ ครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่วันนี้ค่ะ เราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาท่องเที่ยวแล้วก็เรียนรู้ที่สำคัญคือมาแล้วก็ต้องช็อปนะคะ ที่นี่เรามาเอาใจสำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆที่ชื่นชอบสำหรับแคคตัสนะคะคุณผู้ชม ที่นี่ต้องบอกว่าอ่าจุดเด่นของเขาเนี่ยเขาได้มีการเพาะแล้วก็มีการจัดจำหน่ายสำหรับแคคตัสในแต่ละสายพันธุ์สายพันธุ์ยากๆนะคะ ตั้งแต่ราคาพันสองพันเนี่ยก็มีจัดจำหน่ายที่นี่ด้วยเหมือนกัน แต่ที่นี่นะคะต้องบอกว่าไม่เพียงแต่ว่าจะให้เราเนี่ยเดินจับจ่ายช้อปปิ้งกันแล้ว วันนี้คุณจะได้รับความรู้เกี่ยวกับแคคตัสในแต่ละประเภทกันด้วยนะคะ แล้วก็เอ๊ะทำไมบางพันธุ์ทำไมราคามันถึงสูง หรือว่าวิธีการดูแลเนี่ยหรือว่าคนที่อยากจะเริ่มต้นเนี่ยจะต้องทำยังไง วันนี้ครบหมดเลยรวมไปถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้มาเองชอบมากเลยกับการปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะทราบมาว่าที่เนี่ยเขาให้ปลูกต้นไม้แล้วก็เอากลับบ้านได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบเจอกับเจ้าของกันดีกว่านะคะ ว่าเอ๊ะชื่อเมษายนหรือเปล่านะคะ มกรากุมภา <laughs> ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมค่ะอ้าวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาดังนั้นเดี๋ยวตามมาเข้าไปทางด้านในกันได้เลยค่ะ
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมาก็เข้ามาหาพี่แมวซึ่งเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แมวคะชอบชื่อสวนมากเลย สวนแคคตัสเดือนเมษา
ค่ะ
เล่าความเป็นมาสักนิดนึงทำไมต้องเป็นเดือนเมษาเดือนอื่นไม่ได้หรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ค่ะ พอดีว่า <chuckles> เกิดเดือนเมษาค่ะ
อ๋อ เราก็เลยตั้งอิงไปเลย
ตั้งตามใช่ มีที่มาที่ไป
อืม
คือว่าเราเกิดเดือนเมษาก็เลยตั้งชื่อตามเดือนเกิดเลย
ค่ะ อา ส่วนตัวเราชอบแคคตัสอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ชอบอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ แล้วเราทำมานานหรือยังคะพี่
อันนี้ก็คือ ห้า ปี
ห้า ป
ห้าปีค่ะ
ี โอ้โฮ โรงเรือนเรามีประมาณกี่โรงเรือนคะเนี่ยที่ปลูกพวกเขา
อันนี้โรงที่ ห้า ค่ะ
โล อุ๊ย เยอะมากเลยอะ
จ้ะ ก็คือตั้งถัด ๆ กันไป เดี๋ยวทยอยไปดูทีละโรงนะคะ
อ๋อ อืม แล้วอย่างงี้ อัน หนูขอถามนิดหนึ่ง อ่า ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือเรา เราทำการศึกษาก่อนที่เราจะมาเปิดเป็นสวนไหมคะ หรือว่าเราเริ่มแล้วเราก็ทำเลย
อ๋อ ไม่เลย อันเนี้ยจุดเริ่มต้นคือเราชอบ แล้วก็เมื่อก่อนทำงานบริษัทเราก็ไปซื้อตามตลาดนัดมา
อืม อ๋อ
เหมือน มือมือใหม่ทั่ว ๆ ไป คือต้นละ สิบยี่สิบ
ค่ะ
ก็เลี้ยงไปเรื่อย
อืมๆ
ๆ แล้วพอศึกษาไปเรื่อย ๆ เกิดชอบ พอชอบก็
อ๋อ
เริ่มเพาะเมล็ด
ค่ะ
แล้วก็เริ่มแบบมีมากขึ้น ๆ เรื่อย ๆ พอมีมากขึ้นเราต้องขายไง
อืม อืม
เพราะมันก็เต็มไปหมด นี่คือจุดเริ่มต้น
อืม
คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเป็นอาชีพ
อา
ก็สุดท้ายใช่เกิดจากความชอบส่วนตัว
เกิดจากความชอบก่อน ชอบแล้วก็เป็นงานอดิเรก แล้วกลายเป็นว่าพองานอดิเรกอะ
ใช่
มัน มันเยอะเหลือเกิน
อยู่กับเขาแล้วเราก็มีความสุข
ก็เลยต้อง
ก็ไปเรื่อย
อืม
ๆ
อ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ื ม ตายแล้ว อย่างงี้นี่ ที่ ที่ของเราเนี่ย น้องม้ามองไปเอาแค่เฉพาะแค่โรงเรือนนี้เนี่ย โอ้โฮ มีหลากหลายรูปทรง แปลว่าที่นี่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์เลย
น่าจะประมาณ ต้องบอกประมาณ เพราะว่าที่เคยจดไว้ล่าสุดเนี่ย ปีที่แล้วก็สามสิบ
ค่ะ
สามสิบ กว่าสายพันธุ์
สามสิบกว่าสายพันธุ์
ค่ะ
ว้าว แล้วเอาง่ายๆเลยหนูขอถามราคาก่อนนิดนึงดีกว่า เริ่มต้นเท่าไหร่ แล้วก็สูงสุดแบบเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นก็ ยี่สิบห้า บาท
อืมกรุบกริบ
สูงสุดที่นี่ก็น่าจะไม่เกิน สองพัน น่ะค่ะที่นี่เราไม้ไม่
อืม
ราคาไม่แรง
อา ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องให้พี่แมวเนี่ยพาเราไปดูดีกว่าแบบ เอ๊ะ ตัวไหนมันเป็นไฮไลท์อะไรยังไงของที่นี่กันบ้างนะคะ แต่ว่าชอบอันนี้มากเลยอะค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ที่มีขนปกคลุม อันนี้นี่พอ
อ๋อ
พอทราบชื่อไหมคะพี่แมว
อันนี้จะเป็นตระกูล Espotua ค่ะ
เอสโปทัว
Espotua ซึ่งส่วนใหม่
อืม
ส่วน ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่าพวกพ่อเฒ่า เหมือนลักษณะแบบเขาจะแบบขาว
เขาแบบ ขาวๆ คล้ายๆแบบตาเฒ่าอะไรอย่างงี้ มีมีมีหนวดอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่จ้ะใช่แต่จริง ๆมันเป็น Espotua
อ
ซึ่ง ซึ่งก็จะมีหลายรูปแบบ
ืม
จะไม่เหมือนกัน
อา อุ๊ย คุณผู้ชม ใคร ใครที่แบบว่าเป็นแบบ <tsk> คนที่ชอบแคคตัสอะ ถ้าแค่เข้ามาแค่โรงแรกเนี่ย ฉันว่าสงสัยกรี๊ดเป็นบ้าเป็นหลังเลย
<chuckles>
หยิบจับ จับจองกันหมดเลยนะคะ อุ๊ย เนี่ยสวยมากเลยอะ พี่แมวอันนี้ต้นอะไรคะนี่
อันนี้เป็น Caput Medusae ค่ะ
คาปุตเมดูซ่า
ค่ะ เป็นพืชตระกูลเดียวกับ Astrophytum ดอกก็คือจะเหมือนกันเลย
อ๋อ อุ๊ย แปลกอะ อันเนี้ยเพิ่งเคยเห็นนะคะ ส่วนตัวของมาเอง แต่พวกนี้พอ
ค่ะ
อ่ะ คร่าวๆ พอเห็นอยู่บ้างนะคะ แล้วก็อันนี้ล่ะคะ อันนี้สีเหลืองๆเลย
อันนี้เป็น Astrophytum แต่ว่าเป็นตัวด่างค่ะ
เป็นตัวด่าง
เป็นตัวด่าง จริง ๆ เขาก็ตระกูลเดียวกับพวกนี้เหมือนกันใช่
เนี่ยนี่ใช่ไหมคะ
แต่นี่เป็นตัวด่าง
อืม ตัวด่างนี่แพงกว่าไหมคะพี่
แพงกว่าค่ะ ด้วยความที่ว่า
อ๋อ
คือมันจะยาก คืออย่างเช่น
อืมยากกว่าที่จะได้ลายด่างๆนี้มา
ใช่ อย่างเช่น อย่างเช่น พ่อแม่เขาเป็นตัวด่างเนี่ย ลูกออกมาก็ไม่ได้ด่างทุกต้น
อ๋อ ก็จะมีเขียวล้วน
ก็เลย
มีด่างผสมมาบ้างอะไรอย่างงี้
มีเขียว ใช่ค่ะเป็น เป็นประมาณนั้น ก็เลยแบบราคาไม้ด่างก็คือจะ
อืม แพงกว่า
แพงกว่าไม้ปกติ เพราะว่า
อ๋อ
มันได้ยาก มันผลิต ผลิตยาก อันนี้ก็เป็น
อ๋อ
Astro ตัวหนึ่ง จะเป็น
อุ๊ย นี่ก็สวยนะคะนี่
อันนี้ Super Kabuto Type V
ซูเปอร์คาบุโตะ
ก็จะเป็น Type V ก็คือจะเป็นตัว V
อ๋อ ไทวี
อันนี้จะราคาค่อนข้างแรงอะค่ะพวกเนี้ย
อ๋อเหรอคะอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่คะนี่
ถ้าต้นนี้ สองพัน ค่ะ
สองพัน สองพัน ตายแล้ว มี อัน อันนี้ อันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ตระกูลเดียวกันก็คือพวกพวก
ตระกูลเดียวกัน
V เหมือนกันจ้ะ
อ๋อ แล้วถ้า สองพัน นี่ อันนี้ล่ะคะ สองพัน ด้วยหรือเปล่าคะ หรือว่าต้นเล็กหน่อยอาจจะถูกกว่าไหมคะ
ก็ พันห้า ค่ะ
พันห้า โอ้โห คุณผู้ชมเราเจอแล้วราคา สองพัน อยู่นี่ จากราคา สองพัน เดี๋ยวเรามาดูไม้ด่างอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชมตรงนี้จะมีทั้งสีส้ม สีเหลือง แล้วก็เขียวนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าอยู่ในจัดชนิดด่างแล้วก็มีราคาสูง
ใช่ค่ะ
อืม สูงนี่เอาแบบคร่าวๆ ราคากลางๆเท่าไหร่คะเนี่ย
กลาง ๆ ในที่นี้ก็
เฉลี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ราคาเท่าไหร่กันคะเนี่ย
เอ่อ พัน กว่าบาทอะค่ะ
พันกว่าบาท <chuckles> ก็ยังแพงอยู่นะคะเนี่ย
<chuckles>
แต่ว่าจริงๆอะถ้าเกิดคนชอบอะ เขาก็ เขา เขาก็จะมีความรู้ของพวกเขาเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ จะศึกษา
ใช่ค่ะ
อย่างอันนี้ก็คือเริ่มออกดอกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือหน้าเนี้ย Gymno อันนี้คือเป็น Gymnocalycium ซึ่งเขา ฤดูการออกดอกเขาคือจะฤดูนี้ ฤดูร้อนเขาจะออกดอกค่อนข้างเยอะ
อืมอืม อืม
ซึ่งเดี๋ยวบ่าย ๆ เขาบาน แล้วก็ต้องผสมเกสร
อ๋อ ก็พี่แมวก็เป็นคนผสม
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ทำครบวงจรมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คือตั้งแต่ผสมเกสร
อืม
แล้วก็เก็บเมล็ดไปเพาะ
อืม นี่คุณผู้ชมคะ เห็นความสวยความยากแล้วก็ความราคา เรียกว่าถือว่าราคาแพงสำหรับตัวของม้าเองนะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบเนี่ย เขาก็อาจจะมองว่าไม่ ไม่ได้แพง แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันว่าพี่แมวจะมีเทคนิคมาสอนว่าถ้าเกิดคนที่อยากจะเริ่มต้นในการเลี้ยง เลี้ยงง่ายๆ เลี้ยงยังไงไม่ให้ตายกันก่อนเนี่ย เราจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะ ไม่แน่ต่อไปถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับมันได้ แล้วคุณศึกษามันเยอะขึ้นคุณอาจจะหลงรักได้
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็จะได้ขยับขึ้นมาได้ อ่า ในแต่ละพันธุ์สวยๆแบบนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวรบกวนพี่แมวพาเราไปดูในโซนที่คนที่อยากเริ่มต้นกันค่ะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ และนี่ก็คือโซนที่สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นในการเลี้ยงแคคตัสนั่นเองนะคะ เอาง่ายเลยถ้าเกิดเป็นพี่แมวพี่แมวอยากแนะนำน้องมะ เป็นยังไงดี เพราะว่าน้องมะเนี่ยเป็นคนที่ปลูกต้นไม้อะไรกะไม่เคยรอดเลยค่ะ
<chuckles> เอาง่าย ๆ ก็คือเลี้ยงตัวพวก Gymno ไปก่อน
ยิมโนนี่
ใช่ค่ะ
ยิมโน
พวกนี้จะเป็นตัวที่เลี้ยงง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่ Gymno Melo พวกนี้
อืม
และเป็นไม้ที่ราคาไม่แรง
อืม ค่ะ
ถือ เลี้ยงง่ายตายยาก
เลี้ยงง่ายตายยากอืม
โตไวค่ะ
แล้วอย่างงี้นี่คือเราวิธีการให้น้ำอะไรอย่างเงี้ยอะค่ะ ต้องยังไงบ้างพี่
ก็แต่ละที่เนี่ย แต่ที่นี่คืออาทิตย์ละครั้ง คือแต่ละที่เขาก็อาจจะ
อืม
การผสมดินเนี่ยมันโป่งไม่เท่ากัน อากาศไม่เท่ากัน
อ๋อ
ต้องดูว่าถ้าเกิดว่ากระถางเบา
อ๋อ
ๆ เงี้ย ก็คือรดได้เลย
อืม
แต่สำหรับที่นี่คืออาทิตย์ละครั้งอะจ้ะ
ค่ะ อ๋อ
พอรดใหม่ ๆ กระถางมันจะหนัก
อืม
พอกระถางมันเริ่มเบา ๆ ถ้ามือ สำหรับมือใหม่ก็คือ
ถ้าเบาเราก็ค่อยเติมน้ำอ๋อ
บเบาค่อยลด ใช่ค่ะ
แล้วอย่างงี้ความ ความแดดล่ะคะ พวกเขาต้องการ
แดดก็ที่นี่
ยังไงคะพี่?
ต้องบอกว่าแดดแคคตัสเนี่ยชอบ ชอบแสงมาก
อ
แดดเปืรี้ยง
ม
ๆ เลยก็จะไม่ไหว ก็คือต้องมีลักษณะแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อมีแบบเพิ่มความ
ต้องเป็นโรงเรือน
หนานิดหนึ่ง เพิ่ม เพิ่มมานิดหนึ่ง
ใช่
กรองกรองแดดนิดหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดตามบ้านที่ไม่มี ส โรงเรือนโดยตรง เขาก็จะใช้วิธีแบบอยู่หน้าบ้านตอนเช้า
อืม
แดดสักประมาณ
ค่ะ
เก้าโมง สิบโมง เงี้ย ได้ แต่ถ้าเกิดนาน
อ๋อ
ๆ ไปก็อาจจะไหม้ได้
อืม แล้วอย่างไอ้ตัวยาวๆนี่ล่ะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ง่ายนะคะ คือตัดไปชำก็ได้เลย รากออกก็รากออกง่าย
โอ้โฮ
อันนี้ก็คือตัด
อืม
พอตัดไปเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมา
ตัดปุ๊บ อ๋อ แค่นี้เลย
ค่ะ
โอ้โฮ อันนี้ล่ะคะ อันนี้ดูแบบทรงคล้ายๆพวกหิน
อันนี้เป็นตอบูคิดค่ะ ตอบูคิด
อื
เป็นไม้คิด
ม
ซึ่งเขาก็จะแบบ รูปร่างเขาก็จะแบบ จะ จะเพี้ยนแบบพัฒนาไปเรื่อย ๆ ซึ่งเราจะเดาไม่ออกว่าอนาคตเขาจะไปหน้าตายังไง
ว่าเขาจะเป็นทรงไหน อ๋อ อย่างซึ่งตอนนี้เขาเล็กๆต่อไปเขาอาจจะเป็นอย่างงี้ก็ได้
ก็จะไปเรื่อยๆ ใช่ค่ะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่ไหมคะ
ๆไม้ ไม้คิด
อ๋อ อืม
ตัวนี้จะเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเลี้ยงง่ายเหมือนกัน
อุ๊ย
เพราะว่าหน่อเขาจะหลุดง่าย แต่ว่ารากเขาก็จะมาง่ายมากเหมือนกัน
หน่อเขาก็คืออย่างเงี้ยเหรอคะที่มันหลุดแล้วอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ คือหน่อหลุดง่ายมาก แต่ว่าเดี๋ยวรากก็จะออก ก็สามารถที่จะไปปลูกต่อได้อีก
อืม อืม
สังเกตเนี่ยจะ จะหลุดค่อนข้างง่ายมาก
อา
แต่วางไว้เดี๋ยวรากก็มา
เออใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ พอเรามามองไป มะ แบบว่าสะกิดตามากเลย ทางด้านหลังตรงเนี้ย มันมีแบบเป็นต้นแล้วก็มีจุกขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะพี่
เป็นการกราฟไม้อะค่ะ
เป็นยังไงอะคะ
คือลักษณะคือ คือพวกแคคตัสเนี่ยเขาจะหากินไม่ค่อยเก่ง
อา
นี่เราเป็นการเอาตอข้างล่างเนี่ย เขาเรียกเป็นตอสามเหลี่ยม
ค่ะ
หรือเอา เอามากราฟ คือเอามาต่อกัน แล้วเวลาเวลาเขาโตขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขาจะตัวตอล่างจะหาอาหารส่งให้หัวข้างบน แล้วไม้จะโตเร็วมาก ๆ
อ๋อ นี่นะคะคุณผู้ชมพี่แมวพามาดูอีก อีกต้นหนึ่งที่ทำการกราฟแล้วออกมาน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะพี่ มันเป็นต้นด้านล่างต้นด้านบนนี่
เอ่อ ต้นต้นด้านล่างนี่เป็น Pereskia ค่ะ
ค่ะ
ส่วน ส่วนหัวด้านบนเนี่ยเป็นโคเปียโป
อ๋อนี่นะคะ
อะฮะเดี๋ยวลองหยิบมาให้ดูนะคะ
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวรบกวนพี่แมวหยิบให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึง
ค่ะ
อันนี้คือมัน คือมันเริ่มโตเต็มที่หรือยังคะพี่
ยังไม่เต็มที่ค่ะ คือจะสามารถโตได้อีก
อืม อืม แต่นี่เป็นตอนเขาเล็กๆหรือเปล่าคะ ไซส์นี้
ตอนเล็ก ๆ จะเป็น นี่ค่ะ ต้นนี้ ตอนเล็กๆ
อ๋อ ตอนเล็กๆอืม
ตอนเล็ก ๆ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วเขาก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
นี่ค่ะ
เนี่ยน่ารักมากเลยอะ แล้วอย่างนี้สำหรับการกราฟตรงเนี้ย
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ และสูงสุดเท่าไหร่คะ
คือถ้าต้นแบบนี้ ห้าสิบบาท
ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะนี่เลยคือราคาเริ่มต้น
ถูกมาก ค่ะ
แต่ถ้า ถ้าใหญ่ ๆ อย่างงี้ก็ อย่างอันนี้ก็ สามร้อย
อื
ค่ะ
ม ก็ไม่แพงนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ากว่าจะ อ่า รอทั้งสองตัวเนี่ย คือ แล้วรอให้มันโตขนาดนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ง่ายๆด้วย แล้วก็กว่าจะติดกันด้วยนะคะ โอ้โห นี่มาก็เพิ่งมาได้รับความรู้ที่นี่เลยนะคะ และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการปลูกหรือว่าเพาะ เพาะพันธุ์ให้ ให้ ให้แต่ละสายพันธุ์นี่นะคะ แต่ว่าเรามาขนาดนี้แล้ว มาเองก็ต้องให้พี่แมวสอนมาปลูกด้วย จะได้เอากลับบ้าน
ค่ะได้เลยค่ะ
เอาไปดูแลที่บ้านนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไปค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้เราเข้ามาสู่ขั้นตอนของการปลูกต้นไม้กันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อุปกรณ์คร่าวๆมีอะไรบ้างคะพี่แมว
ก็จะมีกระถางนะคะ
กระถางไซส์กลมไซส์เหลี่ยมเราเลือกได้หมดเลย
เลือกได้หมดเลย ขึ้น ดู ดูที่ว่าถ้าเกิดว่ากระถางมัน ต้นไม้ต้นใหญ่เราก็ควรใช้กระถางใหญ่นิดหนึ่ง
อ
ถ้าเกิดืเขาต้นไม้ไซซ์เล็กก็ใช้กระถางเล็กนิดหนึ่ง
ม ก็ อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะคะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะดินของมัน
อันนี้มี มีดิน ร มีดินร่อน ดินถุงทั่วไปร่อน
ดินร่อน
แล้ว แล้วก็ใบก้ามปูหมัก
ค่ะ
หินภูเขาไฟ แล้วก็ทรายหยาบ
อื ม อืมอีเหลืองๆนี่มันคืออะไรคะ
ค่ะ เป็น เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะ
ปุ๋ยละลายช้า
เป็นปุ๋ยละลายช้า
ช้ามากไหมคะน้องม้าเคยซื้อต้นไม้มาแล้วแบบว่า ผ่านมาน่าจะ สามสี่ เดือนแล้วยังมีอย่างนี้อยู่เลยอะค่ะ
คือไอ้เนี่ย พอตอนแรกอะ
หรือว่าน้องม้าลืมรดน้ำเปล่าไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ลืม คือจริง ๆ แล้วมันจะเป็นเปลือกแบบเนี้ย สูตรเขาอะคือ
ค่ะ
สาม เดือนหรือ หก เดือน มีอยู่ สอง สูตร แต่อันนี้จะเป็นสูตร
อ๋
สามเดือน
อ
ถึง สามเดือนแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไอ้กรอบข้างนอกเหลือง ๆ เนี่ยมันก็ยังอยู่
ค่ะ อืม
มันจะละลายไปเรื่อย แต่กรอบข้างนอกก็ยังอยู่ แต่ถ้าเราไปบีบดูเนี่ยมันจะแตก
มันจะ อ๋อ อย่างงี้นี่เองอ๋อ
ใช่
นี่เป็นความรู้ของม้าเองที่ม้าอยากถามเอง <chuckles>
มันจะเป็นอย่างงั้น แต่ปุ๋ยพวกเนี้ยมันจะ มัน มันจะมีออกฤทธิ์แรงเดือนแรก พอเดือนถัดไปคือจะเริ่มลดลง
ค่ะ
ๆ เพราะมันละละลายออกไปเรื่อย
แผ่วแล้ว
ๆ
อ๋ออย่างงี้
สุดท้ายก็คือ สาม เดือน คือปุ๋ยนี่คือจะไม่ ไม่มี
อืม แปลว่าก็ควรเปลี่ยนมันได้แล้วเนาะอืม
ไม่มีปุ๋ยแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ถ่านเนี่ยล่ะคะ
อันนี้เราใช้รองก้นกระถางค่ะ
อื
กันดินมันร่วง
ม
กันดินร่วง
ค่ะ
แต่ถ้ารู จริง ๆ แล้วถ้ารูก้นกระถางไม่ใหญ่มากเนี่ย เรา เราไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้
อืม
แต่สำหรับบางคน บางที่เขาใช้ แต่ของเราบางทีเราก็ไม่ใช้ เพราะว่าปกติแล้วดินเนี่ยเขาจะไม่ร่วง
มันก็
ถ้า ถ้าก้นกระถางไม่รูใหญ่มาก
อ
ไม่ ไม่รอืงก็ได้
ม อืม
ค่ะแต่ถ้ารองก็แนะนำให้เป็นถ่านดีกว่า เพราะถ้าเป็น เมื่อก่อนเราเคยใช้พวกมะพร้าวสับเนี่ย แล้วมันเกิด บางทีเกิดเชื้อราได้ง่ายกว่า
อ๋อ อุ๊ย ถ้างั้นไหนเราก็ลองแล้วดีกว่านะคะคุณผู้ชมเราลองก่อน
ลองนิดหนึ่งลองดูค่ะ
ต้องใส่เยอะไหมคะพี่แมว
ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ก็อีกสักนิดหนึ่งถ้าใส่ก็ใส่อีกสักนิดหนึ่ง
สักนิดหนึ่ง
ไม่ต้องเยอะมาก
เอาเอาให้แบบปิด ๆ รูอะไรอย่างงี้นะคะพอปิดรูเป็นพิธี
ค่ะใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
อืม ทีนี้น้องม้าตักดินเลยนะคะ
ดินใส่ ค่ะ
นี่นะคะ สองต้นของม้าที่ม้าปลูกนะคะ ก็ของม้าเนี่ยปลูกต้นหนึ่งพี่แมวปลูกเสร็จแล้วสองต้น <chuckles> ก็คือพี่แมวทำไวมากที่สำคัญค่ะ ก็คือเบี้ยวด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ ภูมิใจนำเสนอความเบี้ยวของเราเองนะคะ สองต้นนี้ อันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมถ้านักท่องเที่ยวมา เราสามารถปลูกแล้วก็เอากลับบ้านได้เลย
ได้ค่ะ
ได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็มาเลือกเป็นต้นที่ได้
ค่ะ
อ่า ติดต่อทางพี่แมวไว้ มันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นวัยอย่างเราก็ได้ เอาเด็กๆมานั่งทำอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาเอากลับบ้านไปด้วยก็ได้นะคะ ฝึกให้เขาเริ่มจากพืชพันธุ์อย่างเงี้ยที่ดูแลเลี้ยงง่ายก่อนนะคะต่อไปเผื่อเขาอาจจะมีใจรักเขาอาจจะต่อยอดเป็นพืชอื่นๆได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ที่สำคัญนะชอบมากเลย เพราะฝึกสมาธินั่นเองนะคะ ทำอะไรเงียบๆ อยู่กับสายลมแดดที่ร้อนแรง <laughs> อ่ะ ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้จะบอกว่าเริ่มเห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะคะ หรือลูกค้าเนี่ยเริ่มเข้ามาจับจ่ายซื้อของกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูภาพบรรยากาศด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวมาก็จะขอคุณผู้ชมนิดนึง มาแล้วก็ต้องมีกลับบ้านกันบ้างแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าโรงเรือนสำหรับเพื่อการซื้อนี่มีน้องไม้เห็นมีเป็นโรงเรือนพิเศษอีกด้วย
ก็จริงๆลง
ใช่ไหมคะ
ลง ลง ลงนี้ค่ะ แล้วก็ลงขายไม้
ลง
ลงนี้ก็ด้วย
ด้านหลังเลย
ลงขายไม้ pot ด้วย
อ่าอ่ะ
ไม้เล็ก ๆ เรียกว่าไม้ pot อะค่ะ
ไม้ ไม้พอร์ต อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งกันค่ะ มาค่ะ และตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือไม้พอร์ตที่นักท่องเที่ยวหรือว่า อ่า คนที่เป็นลูกค้าเนี่ยจะต้องมาซื้อกันนะคะ เอ่อ ให้นิยามของคำว่าไม้พอร์ตสักนิดนึงได้ไหมคะ อย่างน้องม้าเนี่ยไม่ ไม่เคยอยู่ในวงการนี้เลย เลย เลยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
จริงๆคำว่า pot ก็คือกระถาง อะค่ะ
อืม
ก็คือไม้ที่อยู่ในกระถางเยอะๆอย่างเงี้ยเรียกว่าไม้ pot คือเป็นการที่เพาะเมล็ดขึ้นมา แล้วเวลาขายคือขายยกไปอย่างนี้เลย ไม่ได้ไปแยกเป็นต้นๆนะคะ
อืม อืม
แล้ว เขาจะเรียกกันว่าไม้ pot
ค่ะ นั่นแปลว่าคนที่เขาซื้อไปเนี่ย เขาก็จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับที่จะแยกแต่ละต้น แยกแล้วก็เอาไปใส่กระถางใหม่ เขาก็จะได้เยอะๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือซื้อยกไปอย่างนี้ไปอย่างนี้เลยราคาก็จะค่อนข้างถูกเพราะมันเฉลี่ยต่อต้นแล้วมันก็จะแค่ไม่กี่บาท
อืม ค่ะ อ๋อแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ คือถ้าอย่างนี้มีมีด่างด้วย
อันนี้มีสี มีสีม่วงๆใช่ค่ะอันนี้มีด่างมาอันนึง
อ่า อันนี้มันมีด่างด้วยค่ะอย่างอันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ก็มีด่างนะคะนี่ใช่ไหมคะชมพูเล็กๆค่ะ
มีด่างอันนี้แต่ว่าต้นต้นเขาน้อยอย่างนี้ต้นเขาน้อยก็แปดสิบบาท
อ๋อ อย่างนี้ถ้าเกิดต้นเล็กๆอย่างนี้นี่เปอร์เซ็นต์ตายมีไหมคะ หรือว่าไม่ไม่แล้ว
ก็เอาไว้ให้โตกว่านี้นิดนึงแล้วค่อยเอาไปแยกอะค่ะ
อืม ก็ให้เขาอยู่ในนี้ก่อนไซส์ประมาณนี้ก่อนไหมคะ
ใช่จ้ะ อย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ใช่ อย่างนี้ อันนี้โตแล้ว ถ้าอย่างนี้แยกก็ไม่ตายแล้ว
อ๋อ อ๋อ
รอให้โตนิดนึง
อืม อุ๊ย คุณผู้ชมแบบน่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนแบบว่าเป็นกระถาง อ- อนุบาลเด็กอ่ะ ใช่ไหมคะ อารมณ์อย่างนั้นเลย นี่ก็น่ารัก อุ๊ย อันนี้มีสีชมพูด้วย
อันนี้ก็เป็นมาริโอ มาริโอด่างจ้ะ
อืมอันนี้เท่าไหร่คะ
อื ม
ถ้า ถ้าทั้งกระถางนี่
ก็
คร่าวๆ
ขอนะคะดูให้
ค่ะ
คือถ้าอันนี้มาริโอด่าง อันนี้จะเป็นแอตโตตัวไทวี
อุ๊ย ตัวไทวีที่แพงๆ
ใช่ค่ะใช่ใช่ไอ้ตัวเล็กๆเห็นปะออก เริ่มออกวีแล้ว
อ๋อนี่เริ่มออกตัว วี แล้ว
ใช่ ถ้าอันเนี้ยสามร้อยค่ะ
สามร้อย อ๋อ แต่ แต่ถ้าได้ไปนี่ก็คุ้มค่านะ
ก็คุ้มค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดไปแยกไทวีออกเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะได้ราคาที่สูงขึ้น อย่างนี้ส่วนมากแล้วก็ต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าสิคะ ที่เขาเอามาแล้วเขาก็ไปขะ
ก็มี
ขายปลีกต่อ
ใช่ค่ะ ก็มี มี มีแบบซื้อไปเลี้ยงเองบ้าง ก็พ่อค้าแม่ค้าก็มีอะค่ะ
อืม อื ม เอาเป็นว่าไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตช้อปปิ้งก่อนละกัน เดี๋ยวไปหยิบตะกร้าก่อน ตะกร้าอยู่ตรงไหนนะคะพี่แมว
ตะกร้าอยู่หัวโต๊ะนู่นนะคะเดี๋ยวพี่ไปหยิบให้เนาะ
อยู่หัวโต๊ะเดี๋ยวเราจะไปหยิบแล้วจะมาช้อปปิ้งกัน
ค่ะ
นะคะ จะดูซิว่าวันนี้จะเสียเงินไปทั้งหมดกี่แสนนะคะ กี่แสนกีบ <laughs> เพราะว่าตังค์น้อย <laughs> ไปค่ะ คุณผู้ชมคะมาใช้เวลาเลือกสำหรับแคคตัสเนี่ยแหละค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง วัน พี่แมวก็เลยบอกว่าพอแล้วนะคะ เลือกมาได้หมด สี่ ต้นด้วยกันค่ะ หลักๆแล้วก็เป็นหลักพันเลยนะคะ ก็รวมกันนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีบางอย่างที่ถูก บางอย่างอาจจะแพงหน่อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วค่ะ ให้พี่แมวฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ชื่นชอบโดยเฉพาะกับต้นไม้ ให้มาท่องเที่ยวที่นี่สักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ คือถ้าเกิดว่ามาเที่ยวราชบุรีเนี่ย รา ที่เที่ยวราชบุรีมีเยอะนะคะ ยังไงขากลับก็ฝากแวะมาที่นี่ได้นะคะ ไม่ไกลมาก มีไม้หลากหลายให้ชื่น
อืม
ให้ชมอะค่ะ ราคาก็กันเองนะคะ
ค่ะ ที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมง เปิดทุกวันด้วยไหมคะ
ที่นี่เปิดทุกวันค่ะ ก็ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็น
อืม walk in เข้ามาเลย
ค่ะ
เว้นแต่ว่า แล้วสมมติถ้าเกิดมีคนอยากได้เยอะๆเลย ก็ต้องติดต่อมาก่อนหรือเปล่าคะ หรือว่ายังไงคะ
ไม่ค่ะ คือเลือก มาเลือกที่นี่ได้เลย
อ๋อ มาเลือกที่นี่ได้เลย
ค่ะ
ที่นี่ก็คือพร้อมจัดจำหน่ายให้ อ่า นี่นะคะ คุณผู้ชม อ่ะ ยังไงเราก็ฝากกันด้วยละกัน ครั้งนี้เนี่ยเรามาท่องเที่ยวแบบเอาใจสายที่ชอบต้นไม้โดยเฉพาะกับ อ่า แคคตัสนะคะ ส่วนนี้เวลาของรายการ Update Thailand หมดกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทางพี่แมวเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดูท่าไหว้ค่ะคุณผู้ชม
<chuckles>
กลัวเดี๋ยวหกนะคะ ครั้งหน้าพวกเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยละกัน แต่รับรองความรู้แน่นๆ เฮฮาปาจิงโกะเช่นเคยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตลาคุณผู้ชมเลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปจ่ายตังค์แล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหว้มือเดียวตะแนวตะแนว
<chuckles>